ปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยข่าวเมาส์รอบรั้วบันเทิงไทยนะคะ รับรองว่าแซ่บทุกข่าวค่ะ
เมาส์ข่าวบันเทิงโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เห็นทีต้องเรียกเดือนพฤษภาคมว่าเดือนแห่งความรักซะแล้ว เพราะมีคนดังแต่งงานกันเยอะมาก ล่าสุดนักร้องหนุ่มแอมมี่ชัยอมรนักร้องนำวง The Bottom Blues ก็ได้ฤกษ์ควงสาวไอด้าอารดา นักแสดงจากหนัง Love จุลินทรีย์รักมันใหญ่มาก เข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ 16 นี้ที่สตูดิโอฮาวายถนนเพชรบุรี แถมฝ่ายชายยังไม่สนทุกกระแสข่าวลือเรื่องวิวาห์ฟ้าแลบยืนยันเพียงเรารักกันเท่านั้นก็พอค่ะ ทำเอาทะเลมาลดีฟจืดสนิทเพราะถูกความหวานของเต๋อฉันทวิชช์และพีคภัทรศยากลบจนหมด แถมทั้งคู่ยังผลัดกันโชว์รูปผ่านอินสตาแกรมให้คนโสดอิจฉาตาร้อน งานนี้แม้จะไม่มีภาพคู่โพสต์ให้เห็น แต่ก็มั่นใจได้ว่าดีกรีความหวานของทั้งคู่คงจะไม่น้อยหน้าคู่รักคู่ไหนๆแน่นอนค่ะ ส่วนคู่ข้าวใหม่ปลามันชายวิกกี้หลังต้องเปลี่ยนโรงแรมที่จะใช้จัดฉลองสมรสอย่างกระทันหัน ตอนนี้โรงแรมคู่กรณีก็ติดต่อขอคืนเงินมัดจำให้เรียบร้อยแล้ว ทั้งยังแถมโปรโมชั่นห้องพักสุดหรูที่ต่างแดนให้ซะด้วย ซึ่งชายชาตโยดมก็ไม่ติดใจ แถมยังปฏิเสธที่จะพักฟรี ไม่ได้หยิ่งนะจ๊ะ แต่หนุ่มชายบอกว่าตอนนี้ขอมุ่งมั่นเรื่องจัดงานฉลองสมรสในวันที่ 16 พฤษภาคม ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลก่อนดีกว่า